สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะยังนำเสนอเรื่องของประเทศอังกฤษอยู่นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่สองค่ะ และในตอนนี้จะนำชมสามสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันค่ะ แห่งแรกคือพระราชวังเวสต์มินสเตอร์ หรือตึกรัฐสภาเวสต์มินสเตอร์ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ตั้งใจมาเยี่ยมชมมากที่สุดแห่งหนึ่งในลอนดอนนะคะ เป็นสถานที่ประชุมของรัฐสภาแห่งสหราชอาณาจักร และเป็นพระราชวังที่เก่าแก่ที่สุดในลอนดอน ซึ่งเป็นมรดกโลกด้วย และเป็นหนึ่งในอาคารที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ทางฝั่งเหนือของแม่น้ำเทมส์ สร้างขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด แต่หลังจากเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในปี หนึ่งแปดสามสี่ พระราชวังถูกทำลายไปเกือบหมด ตึกรัฐสภาเวสต์มินสเตอร์ ก็ได้รับการสร้างใหม่ในปี หนึ่งแปดสามสี่ เช่นเดียวกัน โดยใช้เวลาสร้างทั้งสิ้น สามสิบ ปีค่ะ เพื่อเป็นศูนย์กลางทางการเมืองของอังกฤษ มีลักษณะเป็นอาคารสีขาวโดดเด่น อันเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์อังกฤษ ภายในมีพื้นที่ สามหมื่น ตารางเมตร มีห้องกว่า หนึ่งพัน ห้อง มีระเบียงยาวราว สาม กิโลเมตรนะคะ และมีบันไดมากกว่า หนึ่งร้อย บันไดค่ะ นับเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปจะนำไปชมความอลังการของสถาปัตยกรรมสไตล์โกธิกกันต่อ ที่เวสต์มินสเตอร์แอบบี โบสถ์นิกายแองกลิคัน ตั้งอยู่ทางตะวันตกของพระราชวังเวสต์มินสเตอร์ เป็นสถานที่ประกอบพิธีราชาภิเษก และที่ฝังพระศพของพระมหากษัตริย์อังกฤษ และพระศพพระบรมวงศานุวงศ์ รวมถึงเหล่านักเขียน ผู้เขียนบทละคร นักกวีที่มีชื่อเสียง อย่างเช่น วิลเลียม เชคสเปียร์ ก็ถูกฝังอยู่ที่นี่ ตัวอาคารได้รับการออกแบบทั้งภายในและภายนอกอย่างสวยงามอลังการ สถานที่แห่งสองคือ หอนาฬิกาบิ๊กเบนนะคะ หอนาฬิกาสี่หน้าปัดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นหอนาฬิกาประจำพระราชวังเวสต์มินสเตอร์ค่ะ มีชื่อจริงว่าหอเอลิซาเบธ สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่ง แปดสามสี่ เพื่อฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง นับเป็นหอนาฬิกาที่สูงเป็นอันดับสามของโลก แต่ละหน้าปัดทำจากแก้วโอปอล สามร้อยสี่สิบสอง ชิ้นในกรอบเหล็กหล่อ หน้าปัดมีเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ด เมตรนะคะ เข็มนาทีทำจากแผ่นทองแดงยาว สี่จุดสาม เมตรค่ะ ส่วนเข็มชั่วโมงทำจากโลหะปืน ยาว สองจุดเจ็ด เมตร หอนาฬิกามีความสูง เก้าสิบหกจุดสาม เมตร โดยที่ตัวนาฬิกาอยู่สูงจากพื้น ห้าสิบห้า เมตรนะคะ นาฬิกาบิ๊กเบนจะตีระฆังทุกๆชั่วโมง และระฆังขนาดเล็กที่อยู่รอบๆสี่ใบ จะตีระฆังทุกๆสิบห้านาทีค่ะ หลายคนเข้าใจว่าบิ๊กเบนเป็นชื่อหอนาฬิกาประจำรัฐสภาอังกฤษ แต่แท้ที่จริงแล้วบิ๊กเบนเป็นชื่อเล่นของระฆังใบใหญ่ที่สุด ชื่ออย่างเป็นทางการว่า มหาระฆัง หรือ The Great Bell ที่หนักถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม แขวนไว้บริเวณช่องลมเหนือหน้าปัดนาฬิกา เมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน หน้าปัดนาฬิกาทั้งสี่ด้านจะสว่างขึ้น สามารถมองเห็นนาฬิกาได้ไกลเป็นไมล์ๆเลยทีเดียว สวยมากเลย ใช่ไหมคะ สถานที่สุดท้ายในตอนนี้คือ โรงอาบน้ำโบราณ หรือที่เรียกว่าโรมันบาธเป็นโรงอาบน้ำเก่าแก่ตั้งแต่ยุคที่โรมันกำลังเฟื่องฟู ตั้งอยู่ที่เมืองบาธทางทิศตะวันตกของลอนดอนค่ะ โรงอาบน้ำสไตล์โรมันโบราณแห่งนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก เป็นอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า Great Bath ที่มีน้ำเป็นสีเขียวมรกต นับเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของทางตะวันตกนะคะ ปัจจุบันนี้ที่นี่เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความสวยงามของโรงอาบน้ำสาธารณะ ที่เปิดให้บริการตั้งแต่คริสตศตวรรษที่หนึ่ง หรือราว สองพัน ปีมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเว็บ traveloka dot com เว็บ thaifly dot com เว็บ thaiwikipedia dot org เว็บตลอนเที่ยว dot com และเว็บ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ dot com พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ